อุ้ย อู้ no no no
เร็วไปหน่อยวะ
สวยใช่ไหม ที่สอง
อย่างงี้ตายยังเครียด
เจ๊แค่ เดี๋ยวอะไรมิดวะเนี่ย ปุกหน้า
อุ้ย เพื่อน
อะไรอ้าวเฮ้ย
โอ้
อัพโดดไปเลยเพื่อน
อุ้ยแล้วก็โดดชนหน้ากูอีกมาที่
เหี้ยแล้วกูแตกเนอะ
ไม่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 
โอ้ยเจ็บ
เกือบเกือบเกือบ
เอามาสักหน่อยไหม เอามาสักหน่อยไหม
อยากเอาเหมือนกันอะ
เอามาสักหน่อยไหม เอามาสักหน่อยไหม เออ
เอามาพี่ถอยมา
โอ้ โอ
โอ้
้
อยากจะกด skill 3แต่มันกดมันเลือดมันน้อยกว่าเดิมเลย
โนมลากคลิปลกชนเลยหน่อยเพื่อนบาย
โนไม่ทันแล้วโน
พี่โดมแม่งเลี้ยงกูด้วยลำแข้งของจริง
เตียงด้วยตีนนะ
รอไม่คนรอปะ
ไม่มีนะฮะ
มีครึ่งหลอดแบดไรเดอร์
ไม่รู้ว่า
เอามันได้ปะ ผมมันติได้
เฮ้ย อะไรตัน
รอแม่งดิ
เอาได้อยู่
เอาตัน
เอา
เฮ้ย
สวย
ผมตายด้วยวะ
โอ้โหโดม จะโดนแบบบอดี้บล็อกให้หน่อย
ไม่ไหวตายอยู่ดี อุ้ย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 
อืม
อุ้ย
เอาแม่งเลยต้องเข้าปักหน้านะเข้าปักหน้าสามตัว
โอเค
อื้อหื
เฮ้ย
อ มีคน
โอ้ไกลไปเพื่อน
อู้ no no no
เร็วไปหน่อยวะ
เฮียตีกูเพิ่งมาวะแม่งเอ้ย
เออพี่โดม <laughs> โดนระเบิดไอ้ก็อดสูเลย
เฮีย 6 5 4
เจ็บจี๊ดว่ะ
โอ้
ไม่น่ารอดปะเกมนี้
ผมก็ดูทรงเหมือนกัน
น่าเป็นขี้อะ
ผมจนมากเลยอะ
เที่ยว
ชนะไว้ผมมา
ชัดมันพี่
เอาเดี๋ยวเอาดิมีทีวีปะอันติปะ
วุ้ม
อืม
สวยจัด
สติ๊กสองชาร์จเมื่อกี้ช่วยชีวิต อะไรมึงเนี่ย อะไรจ้า เฮ้ยมันหลุดมัน เอาดิเอาดิเอาดิ ไม่ลั่นไม่ลั่น
มีผมมีโคโนผมมีโคโน
เอาเลย
แล้วเราผมไปทันไหมวะเนี่ย
เฮ้ยอันติเมทเนี่ยหลังเนี่ย ตีธรรมดากันน้อย
เฮ้ยหลบหลบหลบผมคนโน เฮ้ย หลบ
ตามมาแล้ว
สวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ตามเลยตามเลย
โอ้ยโดนเคลือบ
พีทบอกกูตีป้อมมันอย่างเงี้ยตีที่อ๋อสวยได้หมดได้หมด
สวย come back motherfucker
ผมไปการล่างผมก็โอ้ยเชี่ยกูไม่มีวาร์ปวัตตาเฮ
เดี๋ยวผมมาว่าผมมา ตีเลยตีเลย
โอมสีที่
เย็ดกูโดนระเบิดไหมต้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 ม
ตายไง ง่ายๆเลย
ตีหน่อย
เฮ้ย
โอ้
อ้า
<laughs>
กู
มานาผมไม่มีอะดิ
มานาเต็มนะกูมานาเกือบเต็มนะแต่โดนมานา วอยแตก
เออมานาผมไงมันตีผม
งงว่ะ
ไม่มีมานาแล้ว
อ๋อแล้วมันอยู่ใกล้นายปะโอ้โหโคตรสวยเลย
เลือดผมไม่ เออ โดดเอาไหมไงพี่
พ่อมึงอยู่ด้านหลัง นั่นแหละ
ไประวังไอ้หลัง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  สวยแต่มัน ตีเสานี่เฮียนี่หน่อย
เอ้ยทำไมกูขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย
นั่นดิ เฮ้ยหายตัว
มา เก่งมากเก่งมาก
เรายังได้อยู่
ได้อยู่ ใต้ยังอยู่
เออ เนี่ยเห็นว่ายังไม่ตายเลยได้ตีด้วยโคตรเอา ยังไม่ทันได้แมนต้าเลยนี่หว่า อ้าว
สวยครับ
มันเดือดดาลอะไรขนาดนั้นนะไอพี
ถอยวะถอยวะถอยเถอะถอยเถอะ
อะไรอะไร
ไปดีกว่า เขาจะรอดกันหรือไม่
โอ้โหทีเดียวเองว่ะป้อม
อ่า
กูไม่สนใจกูหน้าด้าน
เร็ว อะไร
โอ้ย ตาดัน
เอ
ตามบอกตามบอก
ป้อมแรกเองไม่ใช่เหรอ
เออ
ปั๊บ
ล้มล้มล้ม โอ้ยมันกอบว่ะ
เอาปะ
ผมถอยนะ
เอาปะเอาปะ
เอาได้นะมันโผล่ตัวเดียวนะเมื่อกี้
เออเออเอา น่าสนใจน่าสนใจเพื่อนมา นี่อยู่นี่ โอ้โห
สวย
เฮ้ยมันต้องติมันต้องติ
อุ้ย
วัน โอเอ
ตัวไหนตัวจริงวะตัวจริงอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัวจริงอยู่หลัง
อ้าว
มันไอฉาก
ด้านหน้าไปแล้วตัวยิงไปแล้ว
รุชมันแพ้แอนติเมตเพราะว่ามันใช้มานาเยอะแล้วเวลาโดนมานาบอยมันนั่นใช่ไหม
ใจ ไปเลย
เออเดี๋ยวผมไม่ใช้มานาเลยเดี๋ยวผมตีอย่างเดียว
สวย
<laughs> ตีอย่างเดียว
เรียกว่า counter attack
โดมโยน
ผมเริ่มเป็นขี้อยู่แล้วผมไปเดินใส่ดงมัน
โดนไปเหรอแป๊บนึงนะ
นี่อะไรเพื่อนบวกเยอะอะไรวะเนาะ
ใช่ใช่เป็นบวก
แต่ลิงไอ้เดฟเฟตมันนั่นว่ะ นะครับ
นักเลงนักเลง
เฮ้ยเดี๋ยววะพอแม่งเลยเอ้ย
อาซี่นักเลงตัวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหาย
ตัวจริงนี่เพื่อน
เอนติเมนติเมนติ ตามไหมถ้าตามผมจะอันติ
ตามครับตามตามตาม
Your fate approaches. Time's up.
ตีสตาร์ทให้กูหน่อย
ตัดครับ
สตาร์ท
จุ๊บปุ๊บพับเยเค
เออ
รอได้เหรอ ตายเหรอ
ได้ดิ
เชียนออกเลยเรียน
นี่ไง
เนี่ย
เฮ้ยมีตัววับมาด้วย
เอาดิ เอามันดิ
ไปแล้ว
ตามมันตามมันโดดไปฆ่ามันเออนั่นแหละ
มันวิ่งออก
มันบิงออก กูบิงเข้าแล้วมันบิงออก
กูบ๊อบสลับปั๊บปุ๊บเข้า
อะไรวะ
นู่นหมดเลย เพื่อนเอาตัวไหนผมตาม
เดินอย่างนี้
ตัวปลอมอะ <laughs> ตัวจริง
เดินหลอนๆแบบนี้
เหี้ย
รอไว้เพื่อนรอไว้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหชิบหาย
ท็อปอะไรไปอะ อะไร
เลย
เกิดอะไรขึ้นพี
กู
อ่า
โน
จะอันติวันอะไร
มันวับกลางมันวับกลาง
เหี้ยแล้ว ไม่น่าเลยตัวฉัน เทปบี
ถอยแล้วครับถอยแล้วครับผมไม่มีโคโน
มันล่อผมอยู่
วิ่งโดดโดด อะต้า
โอ้ยไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย เตล
เฮ้ย
อุ้ย
โดนวะ
อุ้ย
เอามันตีตายหน่อยตีตายหน่อย รอดเฉยเนี่ยดีนะกูไม่ใช้มานาเยอะ มันตั้งค่าฮอตคีย์อ่ะแต่มัน
หมูเราไม่ช่วย
ไม่ก็ไม่
Let's go let's go เสียไปเลย เป็นล้านเลยเหรอพี่
เอา
เฮ้ยอะไรดวน
นี่เพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
แม่งไอ้เหี้ย
ไปอะผมถอยอะ
นี่ไงล่ะ ชีด
โอ้ยปวดจัด
นี่อะ วื้อจัด
ต้นเกมมันผมไม่ไหวกับมันนะให้ปักหน้า
โหผมก็ไม่ไหวโดนข้างล่าง
ทีมแม่งแรงตั้งแต่ต้นเลย
จับมันมาดิ เฮ้ยหักแรงเกิน
ต้นเกมเอากูเยอะเหรอเอากูเยอะเหรอต้นเกมเอากูเยอะเหรอไอ้สองตัวเนี้ย
อร่อย
ต้นเกมเหรออืมอืม อืม อืมต้นเกมเอาเยอะเหรอ
อุ้ยความแค้นนี่มันอะไรกัน พลังแห่งแรงแค้น
โดนอีกไอเนี่ยถ้าไม่กลับบ้านอ่ะก็โดนกูอีก
พลังแห่งแรงแค้น มันน่ากลัวจริงๆเลย
รูปเลือด3,100
เฮ้ย ปอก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  เออไง
ยุ่มยุ่มว่ะ
ต้นเกมเหรอต้นเกมเหรอ
แรงแค้น
แตกแค้นเนี่ย
แรงแค้นช่างไม่ธรรมดา อรุณเบิกฟ้านกกา
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโยนเข้าป้อมทำไงวะเนี่ย
โบยบิน จะรอดหรือไม่
ถอยมาถอยมาถอยมาถ้าเกิดมันตามเดี๋ยวใส่ให้
เฮ้ย อืม
เหรอครับ ไอหล่อนนี่โดนกู
อยู่ไหนวะเนี่ย ซัดมันซัดมัน
จะไปไหนจ้าน้องสาว
วิ่งมานี่วิ่งมานี่ปะ มาเล่นเล่นเลย
เป็นสุดที่ไร้ค่าอันติเมต
โคตรเวอร์
เฮ้ย
อะไร
โอ้ ปุ้งปุ้งปุ้ง
ไปได้ป่าเพื่อน ฉันกำลังไปช่วย
อะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ฝนตกฝนตก
เมื่อกี้ทำอะไร
อุ้ยเวอร์จัดเวอร์จัด
ปลาหยับเลย <laughs>
ตายยังเครียดตายยังเครียดอย่างงี้ตายยังเครียด
เจ๊แค่
เตะเป็นขี้เลยอยู่ดีวอยมันเกิดได้ยังไงวะ ขนาดซับแม่งเลี้ยงด้วยลำแข้งนะเนี่ย อ๋อมึงแตกไรโง่
เฮ้ยโดมอย่าไปว่าเขาเพื่อน
เออด่าเขาทำไมอ่ะเขาก็มีชีวิตนะ
ใครมีเขียวบ้างวะ
อุ้ยเขียวมันก็ดูดดิเพื่อน มันดูดจวบเลยนะไอ้นั่นน่ะปังหน้า
จ่อยจัด
เขียวมันนะ
เจ
เจเจ เจเจสติ๊กไร
นี่นะครับคือตัวอย่างของสังคมที่ดี
<laughs>
อะไรครับ
โอ้ย